จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไปมีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
พระโอวาท เตอร์ฮุ่ยผูซ่า ประธานะผิงซานเทียนเอี้ยนกง วันที่สามสิบเดือนเก้า คริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม ตอน มีบุญวาสนา ถนอมบุญวาสนา คุณธรรมล้ำลึก พึงใช้ปัญญา ช่วยเหลือกล่อมเกลาผู้ลุ่มหลงที่โง่เขลาให้หลุดพ้นภาวะทุกข์ ปัญญาประจักษ์หนทางเกิดตาย รู้แจ้งมหาสัจธรรมจริงแท้ ยุติการเวียนว่าย พระโพธิสัตว์จุติลงสู่โลกี บำเพ็ญสำเร็จณแดนโลกี กลับคืนสภาวะสุญญตา มรรคผลสมบูรณ์พร้อม คืนสู่ธรรมญาณเดิม คืนสู่มหาธรรมชาติดั้งเดิม เราคือพระโพธิสัตว์เต๋อฮุ่ย ได้รับพระบัญชาจากองค์อนุตตรธรรมเจ้า มาสู่แดนพุทธะ แฝงกายตั้งแต่เช้า ได้กราบเฝ้าองค์อนุตตรธรรมเจ้า ขอถามทุกท่านว่า ปิติยินดีกันหรือไม่ ก่อนอื่น ขอขอบพระคุณพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน คุณธรรมบารมีเหล่าพระบรรพจารย์ ที่ปกปักคุ้มครอง เราขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละ ทุ่มเทอุทิศกันมากมาย กาลเวลายาวนาน ความเหนื่อยยากมากมายที่ผ่านมา ล้วนมีพวกท่านที่เสียสละทุ่มเท อย่างสุดจิตสุดใจ เราขอกล่าว ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ขอบคุณเหลือเกิน ที่ทุกท่านสามารถมาเข้าร่วมพบกับเราในวันนี้ได้ เรารู้สึกซาบซึ้งสำนึกคุณต่อทุกท่าน ที่ร่วมพลังร่วมใจกันมา เราขอจดจำความซาบซึ้งไว้ในส่วนลึกของจิตใจ ความซาบซึ้งสำนึกคุณของเรา หมื่นคำพันวาจา มิอาจบอกเล่าได้หมด มีเพียงความปรารถนา ที่ขอให้ทุกท่านสามารถดำรงอยู่ได้อย่างผาสุกราบรื่น ได้เดินอยู่บนเส้นทางการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม และดำเนินธรรมกิจในยุคท้ายปลายกัปนี้ อย่างผาสุกราบรื่น จนสามารถกลับคืนแดนเดิมได้ดีหรือไม่ ในตำหนักเทียนเหยียนกง เต็มไปด้วยบรรยากาศคลึกครื้นยิ่ง นับวัน ยิ่งผ่านมายิ่งเจริญก้าวหน้า เหล่าพระพุทธโพธิสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ล้วนเสด็จลงมาณที่แห่งนี้ เพื่อร่วมอวยพรด้วยความปิติยินดี รัศมีแห่งพระพุทธเจิดจรัส ผู้คนต่างมองเห็นสายรุ้งที่สาดส่อง ทั้งนี้ เป็นที่ประจักษ์ได้ว่า ฟ้าเบื้องบนปกปักคุ้มครองเกื้อกูลการเผยแผ่งานธรรม ตัวเรา อยู่เบื้องบนได้แต่กราบสำนึกพระคุณอยู่ตลอดเวลา ที่ได้รับพระเมตตาอันอบอุ่น ได้รับการปกแผ่รัศมีแห่งพระพุทธ จนทำให้ตำหนักเทียนเหยียนกง ดูกว้างใหญ่ไพศาลขึ้น ฟ้าและคนร่วมแรงร่วมใจ ปิติยินดี ด้วยตำหนักอารามแห่งนี้ของเรา ล่วงเข้าสู่ปีที่สี่สิบ ซึ่งเราได้มาร่วมเฉลิมฉลองความยินดีร่วมกัน เป็นโอกาสที่ยากยิ่ง จะมีวาระครบรอบสี่สิบปีกี่ครั้ง ที่คนเราจะได้มาบรรจบพบหน้า โดยพร้อมเพรียงกันเช่นนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง ใช่หรือเปล่า ขอให้ทุกคนต่างรักษาโอกาสวาระที่ดีนี้ไว้ ช่วยกันผลักดันมหาธรรมให้เจริญก้าวหน้า ไปโดยพร้อมกัน ทุกเวลาที่ผ่านไปอย่าประมาทอย่าละเลย โดยเฉพาะในยุคท้ายปลายกัปนี้ ต้องเร่งรุดความก้าวหน้าให้ทันการ เราทุกคนมีสิทธิ์ได้รับบุญวาระโอกาสนี้เท่าเทียมกัน จงอย่าปล่อยโอกาสดีงามไป สิ่งที่น่าห่วงใยก็คือ การหยุดอยู่กับที่ การแช่เชือนอ้อยอิ่ง ไม่ใส่ใจ เพราะเรือธรรมลำนี้ เมื่อขับเคลื่อนแล่นออกไปแล้ว คงไม่อาจรอคอยผู้โดยสารที่แช่เชือนและมาสาย การที่จะข้ามไปสู่ฟากฝั่งโน้น อันเป็นแดนสุญญตา ต้องอาศัยตนเอง ถึงแม้ว่า หนทางการบำเพ็ญนี้จะขรุขระ ไม่ราบรื่น ย่อมต้องอิงความอดทนมากมาย เพื่อผลอริยะที่จะเกิดขึ้น เส้นทางที่ปุถุชนเดินผ่านไป ย่อมเหลือคราบร่องรอยไว้ ร่องรอยนั้นจะดีหรือร้ายประการใด ก็ต้องอาศัยตนเองที่เป็นผู้กระทำ หากยามมีชีวิต คงเหลือไว้ซึ่งการมีคุณธรรม คุณธรรมเหล่านั้น ย่อมสถิตไว้ยาวนาน เพื่อให้บรรพชนอนุชน ร่วมรับการปกแผ่ กลับคืนไปพร้อมกัน หากก่อกรรมสร้างบาปไว้มาก นั่นก็คือเพิ่มความทุกข์ลงไป ทับถมในกองทุกข์แบบทวีคูณ เมื่อมีบุญวาสนาถึงเพียงนี้แล้ว จงรู้สำนึกถึงคุณค่าแห่งบุญวาสนา รักถนอมสั่งสมบุญวาสนานั้นไว้ ยิ่งจะมีบุญวาสนาเพิ่มขึ้น ทุกสิ่งอย่างที่ดำเนินให้มีความเรียบง่ายประหยัดมัธยัสถ์ ไม่ลุ่มหลงต่อความฟุ่มเฟือยหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งบริโภคอุปโภคน้ำไฟ จงใช้อย่างระมัดระวัง แต่การปฏิบัติต่อผู้คนต้องใส่ใจ เห็นอกเห็นใจ มีน้ำใจโอบอ้อมอารี มีความเมตตา อย่าได้ตระหนี่ถี่เหนียว ปากหวานก้นเปรี้ยว เข้าใจหรือไม่ จิตใจของคนเรา ยากที่จะคาดคะเนยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากใจตนเอง ไม่ชัดแจ้งในหลักสัจธรรมแล้ว ย่อมยากที่จะสลายหนี้เวรกรรม ยากที่จะนำพามวลเวไนย ก้าวไปสู่แนวหน้าได้ พึงสังวรว่า ทุกย่างก้าว ล้วนเป็นเส้นทางก้าวสู่ความเป็นอริยเมธี การที่จะปรับสภาวะร่างกาย และจิตใจให้สมดุลเข้าที่ มีแต่เพียงความเข้าใจอย่างแท้จริง เมื่อมีความเที่ยงตรงบริสุทธิ์ จิตญาณของเราย่อมปรากฏความสว่างไสว เบิกบานได้ ไม่จำเป็นที่จะไปแปดเปื้อนยึดติดให้จิตใจไม่ชัดแจ้ง เข้าใจกันหรือเปล่า พุทธธรรมทั้งปวงสำหรับเวไนยทั้งหลายแล้ว ต้องทำความเข้าใจให้กระจ่างชัด ให้เข้าใจจนซาบซึ้งและแยบยล แต่ยามปฏิบัติออกมา หรือกล่อมเกลาด้วยวาจา พึงใช้คำพูดที่เรียบง่าย ได้สดับได้ฟังและดูแบบอย่างแล้ว ง่ายต่อการตื่นแจ้ง จงพูดเรื่องลึกซึ้งให้ฟังง่าย ปฏิบัติง่าย อย่าให้เวไนยรู้สึกว่าทำยากปฏิบัติยาก จะมาถึงระดับนี้ได้ ผู้บำเพ็ญจะต้องขจัดอุปสรรคส่วนตนให้ได้ก่อน เป็นลำดับแรก จากนั้น ทำความเข้าใจให้ละเอียดอย่างลึกซึ้ง ต่อหลักจิตธรรมญาณ ฝึกให้เป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบ ในทุกเหตุการณ์ เรื่องราวบุคคล อย่างไม่ยึดติด ขอให้ฝึกฝนทั้งวาจาความประพฤติ จะดำเนินการหรือยามหยุดนิ่ง ต้องเป็นที่มีทีท่ามาตรฐาน อันสอดคล้องกับการบำเพ็ญมหาธรรม หากในชีวิตประจำวันเรามีธรรมะอยู่ ผู้คนพบเห็น ย่อมสามารถเข้าใจเราได้ จงประพฤติตนให้สำแดงออก ซึ่งธรรมะ ย่อมยังประโยชน์ใช้ได้อย่างกว้างไกล จงประพฤติตนให้เป็นแบบฉบับที่สอดคล้องกับหลักสัจธรรมแห่งฟ้า สิ่งที่มิควรหลงเหลือไว้เลยก็คือ จิตแบ่งแยก ถูกผิด ที่ไร้สาระ ซึ่งเป็นหัวข้อยากที่พวกเราจะยืนหยัด คงการปฏิบัติไว้ได้ยาวนาน ดังนั้น คำพูดคำนินทาไร้สาระมากมายของผู้อื่น อย่าได้นำมาใส่ใจ ขอพวกเราถามใจตนเองดูว่า มีความผิดพลาดที่น่าตำหนิน่าละอายใจหรือไม่ หากจิตใจและการกระทำของเรา สอดคล้องกับหลักธรรมแห่งฟ้าดิน สอดคล้องกับคุณธรรมและมโนธรรมสำนึก โดยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเสแสร้งแกล้งทำ นั่นคือความถูกต้อง เข้าใจหรือเปล่า ภายในจิตใจของเรา ต้องปล่อยลง ปล่อยวางลงมาให้ได้นะ การปล่อยวางลงมาได้อย่างแท้จริง จะต้องน้อมใจถ่อมจิตลงมาให้ได้ มีแต่การอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างแท้จริง จึงจะเก็บเกี่ยวได้รับจริง มีแต่ความซื่อสัตย์จริงใจพร้อมด้วยความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมเท่านั้น ที่จะทำให้เวไนยเกิดความซาบซึ้งที่จะปฏิบัติตาม มีแต่ความเมตตากรุณารักและเอาใจใส่ รวมทั้งใจกว้างให้อภัยเท่านั้น ที่จะปลุกเรียกจิตวิญญาณให้สำนึกรู้ และตื่นแจ้งต่อพุทธจิตธรรมญาณได้ หากจิตใจของพวกท่านเพียบพร้อมไปด้วยความเที่ยงตรงและซื่อสัตย์จริงใจ อย่างแท้จริง ย่อมไม่ลังเลที่จะประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมต่อทุกสถานการณ์ เรื่องราวและบุคคล จงน้อมปฏิบัติถวายต่อความหมายที่แท้จริงแห่งมหาธรรม จงน้อมรับพระบัญชา ดำเนินธรรมกิจอย่างไม่แช่เชือนโดยไร้ข้อกังขา โดยเฉพาะในวาระการนี้ ฟ้าและคนรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ฟ้าและคนร่วมดำเนินสร้างสรรค์อริยกิจ คนพึงสนองต่อใจฟ้า ซาบซึ้งใช้จิตฟ้าดำเนินการ อย่าได้เสแสร้งถดถอยจนเกิดจิตแบ่งแยก หากมากความมากวิจารณ์ย่อมผิดพลาดมาก อย่าเพียงเพราะหนึ่งความคิดที่ผิดพลาด จึงตกถลำลงสู่ก้นบึ้งหลุม ทุกขณะจิตพึงระมัดระวังรอบคอบยิ่ง กุศลและอกุศลที่แฝงไว้อย่างละเอียดแยบยล ย่อมบังเกิดขึ้นเพียงหนึ่งจิตที่หวั่นไหว การบำเพ็ญปฏิบัติไม่ง่ายเลย ต่อความเสมอต้นเสมอปลาย ในเมื่อมีปณิธานพึงรีบเร่งชำระให้เสร็จสิ้น อย่าได้แช่เชือนกังขา เช่นนี้ดีหรือเปล่า ขอให้เราทุกคนรับผิดชอบต่อหน้าที่ร่วมกัน เรื่องราวแห่งฟ้าเบื้องบนมิต้องกังขา ไปคาดเดา จงทุ่มเทสุดจิตสุดใจต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้า มวลชนทั้งหลาย ร่วมจิตร่วมใจทำ ย่อมถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดได้ ให้ต่างคนต่างใช้ความสามารถของตนเอง ไปกล่อมเกลาผู้คนทั่วทุกแห่ง ใช้มหาสัจธรรมแท้ ช่วยเหลือผู้ลุ่มหลง ยังสามารถฉุดช่วยได้ จงฉุดช่วยไปอย่าได้เสียการเสียงาน หากสามารถทำประโยชน์ได้ก็ให้กระทำไป อย่างมีสติ รู้จักใช้ศักยภาพของบุคลากรอย่างเต็มหน้าที่ รู้จักสร้างประโยชน์เพื่อชำระปณิธานแห่งตน ไปถึงที่ใดก็ให้มีความปิติอยู่ กับหมู่คณะอย่างอบอุ่น เรื่องการนินทาว่าร้ายอย่าได้พูด ให้กระจ่างแจ้งต่อหลักมโนธรรมสำนึก ร่วมส่งเสริมร่วมเกื้อกูล มีแต่เพียงการเผยแผ่ธรรมะสร้างประโยชน์ให้ปวงชน จึงจะถือว่าถูกหลักการ การสร้างประโยชน์ต่างมวลชน คือการฟื้นฟูโพธิจิต ในยุคท้ายปลายกัป เต็มไปด้วยภัยพิบัติตลอดเวลา ไม่ว่าภัยจากแผ่นดิน น้ำ ไฟ ลม ต่างปรากฏขึ้นชัดเจนแล้ว การจะหลบหลีกเพศภัยในท่ามกลางเมฆหมอกนั้น ทางที่ดี ตนต้องหมั่นบำเพ็ญปฏิบัติย้อนมองส่องตนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทันทีที่จบจากการเคลื่อนไหว ให้รีบนำจิตมาสถิตมั่นไว้ ณ จุดญาณทวาร จงใช้ไตรรัตน์วิถีแห่งจิต อันแยบยลในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ เมื่อมีจิตใจที่เที่ยงตรงอย่างจริงใจ ฟ้าย่อมช่วยเหลือพวกเจ้านะ หากทำตัวจอมปลอมเสแสร้ง คงน่าเสียดายยิ่ง ในเมื่อได้รับพระเมตตาบารมีธรรมอย่างมากมาย จากฟ้าเบื้องบนแล้ว ต้องมีจิตสำนึกคุณตอบแทนคุณด้วย อย่าได้เกิดกล่าวโทษแม้สักนิด หมั่นย้อนมองพิจารณาตนเองอยู่เสมอ ยอมรับความผิดพลาดของตนเอง พร้อมสำนึกแก้ไขอยู่ตลอดเวลา หมั่นย้อนมองดูจิตใจตนเอง ว่าถูกต้องเที่ยงตรงหรือยัง พิจารณาว่าการดำเนินรับมือกับเรื่องราว สอดคล้องกับหลักสัจธรรมหรือเปล่า พึงมีจิตใจที่สอดคล้องต่อหลักสัจธรรมแห่งฟ้าเบื้องบน อยู่ตลอดเวลา เข้าใจหรือเปล่า สุดท้าย ขอพูดกำชับไว้อีกสักหนึ่งประโยคว่า จงดูแลเอาใจใส่ต่อผู้คนที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ถ่ายทอดธรรม ประธานสถานธรรม บุคลากร หน่วยต่างๆ ขาดไม่ได้สักรายหนึ่ง จงให้ถนอมรักใคร่ปกป้องด้วย สำหรับร่างสามคุณซึ่งมีอยู่ไม่กี่คน เมื่อปฏิบัติแล้ว ให้ช่วยกันเอาใจใส่ดูแลให้ดี จึงจะมีโอกาสได้ใช้ประโยชน์อีก และท่านทั้งหลาย จงขจัดอัตตาความคิดเห็นส่วนตนเสีย ปฏิบัติกันได้หรือเปล่า เอาละ เรายุติการผูกบุญสัมพันธ์เพียงเท่านี้ ขออำลาถอดยานไปอยู่ด้านข้าง เพื่อให้ท่านทั้งหลายที่ลำบากแล้ว ได้พักผ่อนต่อไป